รีวิวคุณน้า ยอดคุณน้าจากต่างโลก เป็นอนิเมะโปรดของผมเลยนะคือแบบมันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำ YouTube ก็เพราะคุณน้า จะแบบ ก็ไม่ได้อวยแต่คุณน้าไม่ได้ไอ้นี่แต่มันก็แบบเข้าใจปะมันแบบ มันเป็นตัวละครที่แบบเป็นแรงใจที่ทำให้ผมอะอยากทำ YouTube เว้ย แล้วไอ้ตัวนี้มันก็เข้ามาแล้ว เข้ามาจากขั้นครับ ขั้นเพิ่งรับได้เมื่อ เที่ยงคืนของวันนี้แหละ อยู่ ขั้นที่50ใครที่ก็คือเป็นของสายฟรีนะ ของสายเติมก็จะได้อะไรก็ไม่รู้ แต่ของสายฟรีก็คือเก็บ50ก็คือคุณได้เลย คุณน้าเป็นคุณน้า6ดาวครับผม นี่ เป็น ต้นทุนคือ400แล้วก็การ โจมตีคือ4วิ จะบอกว่าอันนี้คือเลเวล1นะ ผมยังไม่ได้อัพเป็นเลเวลตันเลย ถ้าอัพตันแต่ดู stat นู่นนี่นั่นก็ผม แนะนำให้เก็บนะ เพราะว่า ดูคุณน้าน่าจะเก่งอะ่ะ แต่เดี๋ยวเราลองไปลองใช้ดูว่าคุณน้าเป็นยังไง ก็ไปลองเลยแล้วกัน จะบอกว่าคือแบบคือยังไงก็ต้องเอานะ เดี๋ยวนึง เดี๋ยว ไปลองคือ quest รายวันวันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลย มันเกิดเรื่อง นิดหน่อย เรื่องส่วนตัวครับผม มันลองอันไหนนะ เขาไม่เคยลองด้วยเดอ๋อนี่ไงทดลองไม่ใช่อ่ะ อันนี้ปะ อันสุดท้ายนี่ปะ ใช่ไหม เขาไม่รู้น่ะคืออันนี้ไม่รู้จริงๆ ครับ มันไม่ใช่ เข้าผิด เข้าใหม่แล้วกัน ไม่ได้เข้าเซิร์ฟทั่วไปนะ เพราะว่า เซิร์ฟทั่วไปคนมันเยอะ แล้วก็โทรศัพท์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยเล่นเซิร์ฟส่วนตัวนี่แหละ เจอแล้ว ใช่ ไมค์มันบั๊กครับ เข้ามาในเกมแล้วมันเสียงมันก็อัดไม่ได้ก็เลยต้องมาอัดใหม่ แล้วก็รอบนี้ก็ ต้องกลับไปเข้าใหม่อีกรอบเพราะว่า เหมือนมันโลกหนึ่งมันจะไม่มีนะเพราะว่าอันนี้คือรอบสองนะรอบแรกก็คือเข้าผิดแล้ว ก็คือรอบสองรอบเนี้ย ก็หาไม่เจออีกก็ คิดว่ามันเป็นด่าน ไอเนี่ยไอที่มันเป็นแบบมี GX นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนั่นแหละก็เลยลองเข้าไปมันก็ไม่ใช่อยู่ดีครับก็เลย <laughs> สรุปก็คือเข้าผิดสองรอบเลย
หรือว่าแอดมินเอาออกแล้ว
คือแบบมันซวยจริงๆไม่ใช่ซวยหรอกความไม่รู้ของเราแล้วเราไม่หาข้อมูลครับผม
ไม่น่า
ก็ทำให้เราเสียเวลาก็คือ
จะเอาออกนี่นะ
<laughs> ไม่เป็นไรมันเป็นครั้งแรก ก็ขอโทษทุกคนจริงๆ ก็ออกเข้าใหม่แล้วก็ <sighs> เหมือนเคยค่ะก็เลยไปดูโลกสองเลยทีเนี้ยก็เลยโอเคไปเจอโลกสองกันเลยครับ มันอยู่โลกสอง
เอาใหม่ อ่ะอันนี้คือเขากดเริ่มแล้วใช่ปะอันนี้ไงมันออกมาแล้ว ลงคุณนะครั้งแรกมาดู skill เอ้าสวย สมแล้วที่เป็นคนนะ อ้า ไอ้สวยทุกคน ไหนไหนไหนมาดูแบบ นี่คุณนาที่ อาวุธที่คุณน้าใช้ถ้าใครไม่ดูอ่ะมันจะเป็นพูดครับเป็นพูดน้ำ อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นน่าจะเป็น พูดของความมืดครับ คุณน้าเป็นอนิเมะเกี่ยวกับคุณน้าเลยเป็นคุณน้าที่บังเอิญหลุดไปที่ต่างโลกแล้วพลังพิเศษของคุณน้าก็คือ แปลภาษา ใช่แค่นั้นแหละแต่เป็นอนิเมะที่แบบ <laughs> ที่ มันแปลกแหวกแนวมากๆแล้วมันก็ แนะนำให้ดูครับเพราะว่า มันฮาแล้วมันก็แบบ จะบอกว่า จะว่าไงอ่ะ คนนะแบบ ต้องไปดูเองอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาอัพสองดูว่า จะเป็นยังไง อันนี้คือ โอ้ว้าว อันนี้ท่าใหม่ปะ ท่าใหม่หรือเปล่า อันนี้มันไม่ใช่สับ อันนี้คือความเร็วเหรอ สปอยอันไหนก็ไม่รู้ งั้นเอาเป็นเพิ่มเลือดแล้วกัน อันนี้ท่าใหม่ไหม ไม่แน่ใจอ่ะหมดแล้วเหรอ
ท่าใหม่ปะ 900,000หรือเปล่าท่าใหม่ เอ๊ะ เขาปรับไม่ค่อยเป็นอ่ะ อันนี้ขออภัยจริงๆ ต้องกลับมาปรับใหม่ อันนี้คือขั้น เอ้า ตายซะแล้ว เหมือน เดี๋ยวนะ ติดเลือดไหลด้วยเหรอ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้นะ แต่มันเป็นไฟอะ ดูไม่ค่อยออกว่าติดไฟหรือเปล่า อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ หรือว่าเลือดต้องเยอะกว่านี้เหรอ มันตายเร็วอ่ะ ยังไม่ทันได้ดู skill เลย นี่ครับ skill คุณน้าจะตี7วิครับ ตีครั้งหนึ่ง damage 800,000 อันนี้ up 900,000ใช่ปะใช่ใช่ คุณน้าวางได้กี่ตัว เอา น่าจะวางได้8ตัวมั้ง คุณน้า ไหนเรามาวางดูว่าคุณน้าวางได้กี่ตัว กี่ตัวแล้วครับเนี่ย 2 4 6 8 10 ฮะ คุณนาวางได้กี่ตัว สรุปคุณนาวางได้กี่ตัวครับ ทำไมมันวางได้เรื่อยๆเลย ผมไม่รู้นะ <laughs> ทำไมคุณนาวางได้เรื่อยๆอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองลง story ดูแล้วกัน เพราะว่า ผมไม่ค่อยรู้ว่าด่านนี้มันวางได้ไม่จำกัดหรอ งั้นลองวางตัวนี้ดู โอเค เดี๋ยวนะ คุณน้าวางได้กี่ตัวครับ เทพเงาวางได้ตัวเดียวปกติครับ ยกเว้นคุณนะ <laughs> พลังไร้ขีดจำกัด โอ้ my god ครับสรุปคุณน้าวางได้ไม่จำกัดครับผม เดี๋ยวนะ มันจะเป็นตัว OP มากๆเลยนะ เฮ้ย สรุปวางได้กี่ตัว โอ้ my god คุณน้าเต็มเซิร์ฟครับผม ก็แนะนำให้เก็บกันนะ <laughs> สรุปคือคุณน้าวางได้แบบไม่จำกัดเลย เพราะตัวอื่น เพราะว่าไอ้เดี๋ยวนะเนี่ยนะเดี๋ยวผม เนี่ยลองวางเคียวโกะดู เคียวโกะวางได้ตัวเดียวครับผม อันนี้คือรู้ เทพในเงาก็เหมือนกันครับ แต่คุณน้าครับผม มันวางได้ไม่จำกัด
<laughs> บั๊กอะไรหรือเปล่าแอดมิน แต่จะบอกว่า ผมติ่งคุณน้าครับ แล้วก็อยากเป็นยูทูบเบอร์เหมือนคุณน้านั่นแหละก็เลย มาเล่นเกมนี้ก็ไม่คิดว่าคุณน้าจะ มาด้วยนะ ก็คือแบบนี่ก็ขอบคุณแอดมิน นี่มากๆเลยที่เอาคุณน้ามาแถมคุณน้าไร้เทียมทานมากๆ เพราะว่า <laughs> วางได้แบบไม่จำกัดอ่ะ แล้วจะบอกว่าคือแนะนำให้เก็บนะ มันแค่50เวลเองก็แบบเป็นสายฟรีก็คือได้มา ใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วบอกถ้าพูดอะไรผิดๆถูกๆก็อันนี้ก็ขออภัย ด้วย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยเพราะว่า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็จะพยายามทำคลิปให้มันมีคุณภาพมากกว่านี้ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ จุ๊บ บ๊าย